อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า Pokemon TCG Pocket ในโซนบ้านเรานั้นจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงปลายเดือนตุลาคม แต่ว่าตอนนี้ประเทศ New Zealand เนี่ยก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งหากใครที่อยากจะลองไปสัมผัสบรรยากาศเกมนี้ก่อนใครเพื่อนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการดาวน์โหลดมาเล่นกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
เรามาเริ่มกันที่ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับสำหรับใครที่ใช้ iPad หรือว่า iPhone เนี่ยสามารถทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้เลย เอาจริงๆมันมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือสมัคร Apple ID ใหม่ของ New Zealand แต่ว่าวิธีที่ผมจะนำเสนอต่อจากนี้เนี่ยอาจจะง่ายกว่าหน่อยนะครับ นั่นก็คือการย้ายโซน Apple ID ที่เรามีอยู่นะครับจากโซนไทยเนี่ยไปเป็นโซน New Zealand พอดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จแล้วก็ค่อยย้ายโซนกลับมาที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรากดรูปโปรไฟล์ที่อยู่บริเวณมุมบนขวานะครับของ App Store จากนั้นกดที่อีเมลครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า Account Setting ในหน้านี้เนี่ยให้เราเลือก Country slash Region นะครับ ก็จะเข้ามาสู่อีกหน้าหนึ่งครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนโซนนั่นเอง ในหน้านี้เนี่ยให้เราเลื่อนหาประเทศ New Zealand นะครับ ถ้าเจอแล้วก็กดเลือกได้เลย ในหน้า Terms and Condition เนี่ยก็กด Agree ไปครับ ทีนี้เข้าสู่ส่วนที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมนั่นเอง คือจะบอกแบบนี้ครับว่าหากใครที่เข้ามาสู่หน้านี้แล้ว ในส่วนของการเลือกบัตรเครดิต ถ้าเกิดว่ามีเมนูไม่มีบัตรเครดิตให้เลือกเนี่ย ก็สามารถไปขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ถ้าไม่มีหรือว่าหน้านี้เนี่ยบังคับให้เรากรอกบัตรเครดิต อันนี้เนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปหน้าแรกครับเพื่อลบข้อมูลบัตรเครดิตของเราออกก่อน แต่ถ้าลบไม่ได้หรือว่าลบแล้วก็ยังไม่มีเมนูไม่มีบัตรเครดิตให้เลือกอีก ก็อาจจะต้องสมัคร Apple ID ใหม่ หรือว่าเลือกใช้เป็น Apple ID ที่ไม่เคยผูกบัตรเครดิตมาก่อน ต่อมาก็คือขั้นตอนการใส่ที่อยู่ครับ จริงๆ สามารถใส่ตามผมได้เลยนะครับ ยกเว้นเบอร์โทรศัพท์ ใส่เป็นเบอร์โทรของเราได้เลย ไม่มีปัญหา และหลังจากที่เรานะครับทำงานกรอกรายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถกด next เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ในหน้า App Store ของเราเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนเป็นโซน New Zealand แล้ว วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ให้เราเนี่ย search หาเกม Pokemon TCG Live ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเจอก็แปลว่าเราย้ายมาแล้วอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้โซนไทยเนี่ยจะยังไม่มี Pokemon TCG Live ให้ดาวน์โหลดนะครับ ทั้งนี้ไหนๆเรามุดมาแล้ว และอยากจะลองเล่น Pokemon TCG ในเวอร์ชันที่ Hardcore ขึ้นเนี่ยก็ดาวน์โหลดมาติดเครื่องเอาไว้หน่อยก็ได้ แต่สำหรับใครนะครับที่จะเล่น Pokemon TCG Pocket โดยเฉพาะเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับทำการดาวน์โหลดตัวเกมนี้ให้เรียบร้อย ซึ่งนอกจาก Pokemon TCG Pocket ที่เราจะต้องดาวน์โหลดแล้วนะครับ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะต้องดาวน์โหลด นั่นก็คือ Tunnel Bear ซึ่งแอปนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้มุด VPN ในตอนที่เข้าเกมครับ วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ในตอนที่เราเข้าแอปครั้งแรกเนี่ยมันจะล็อกไว้ที่ United States แต่ถ้าเราจะเล่น Pokemon TCG Pocket เนี่ยเราก็จะต้องมุดไปที่ New Zealand ครับ วิธีการเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยครับ ให้เราเนี่ย search หาประเทศ New Zealand นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ ส่วนใครนะครับที่สงสัยว่าจะต้องมุด VPN ตลอดเวลาไหม จริงๆเนี่ยมุด VPN แค่ช่วงของการเข้าเกม แล้วก็ดาวน์โหลด patch นะครับ แต่ว่าในตอนเล่นเกมเนี่ยจะปิด VPN ไม่ใช้งานก็ได้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของระบบปฏิบัติการ Android กันบ้าง โดยก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการดาวน์โหลดเกมนะครับ ต้องเช็คก่อนว่าสมาร์ทโฟนของเรา หรือว่า Emulator ที่เราใช้อยู่นะครับ สามารถที่จะเปิดระบบ Vulkan ได้หรือไม่ โดยในส่วนของสมาร์ทโฟนเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะรองรับอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาเปิดอะไรที่ยุ่งยาก แต่สำหรับ Emulator นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตั้ง auto เปิดระบบนี้เอาไว้นะครับ เราก็จะต้องไปทำการเปิดระบบนี้ซะก่อน หรือ Emulator บางแบรนด์อย่าง LDPlayer เนี่ยก็จะไม่ได้มีให้เปิดนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะไปโหลด LDPlayer ที่เป็นเวอร์ชัน Vulkan โดยเฉพาะเนี่ยมาใช้งานได้ ถ้าสมาร์ทโฟนของใครไม่รองรับ ไม่ต้องทำขั้นตอนต่อไปครับ เล่นไม่ได้อย่างแน่นอน รวมไปถึง Emulator ก็ด้วย ถ้าไม่สามารถเปิด Vulkan ได้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับใครนะครับที่เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อย อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Play Store และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tunnel Bear เพื่อที่จะใช้ มุด VPN ไปที่ประเทศ New Zealand นะครับ ส่วนอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนั่นก็คือ XAPKS Installer แอปนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ลง Pokemon TCG Pocket นะครับ กรณีที่ใครขี้เกียจจะสมัคร Gmail ใหม่ของ New Zealand เพื่อดาวน์โหลดเกมผ่านทาง Play Store นะครับ สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อติดตั้งเกมได้ แต่ก็มีข้อเสียอยู่นะครับ โดยหากใครที่จะใช้วิธีนี้เนี่ย เวลาที่เกมมีอัปเดตก็จะต้องคอยตามหาไฟล์อัปเดตอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการสมัคร Gmail ใหม่เนี่ยก็อาจจะสะดวกกว่า แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ต่อจากวิธีการติดตั้งเกมผ่านทางไฟล์ XAPK ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปครับสำหรับใครที่ขี้เกียจสมัคร Gmail ใหม่ของโซน New Zealand เนี่ย หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอป XAPKS Installer มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องดาวน์โหลดนั่นก็คือตัวไฟล์เกมนั่นเอง ให้เรานะครับเข้ามาที่ URL ที่ผมโชว์อยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ที่ description นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พิมพ์ผิดกัน โดยหลังจากที่เข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อย และกลับไปที่แอปพลิเคชัน XAPKS Installer นะครับ เพื่อทำการติดตั้งตัวเกมเนี่ยลงบนสมาร์ทโฟน วิธีการเนี่ยก็ง่ายมากๆครับ โดยหลังจากที่เราเนี่ยกดเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ก็ให้กด install ปุ่มสีฟ้า จากนั้นเลือก System File Picker แล้วเลือกดาวน์โหลดนะครับ เราจะเห็นไฟล์ติดตั้งเกม Pokemon TCG Pocket ให้เราเนี่ยกดเลือกได้เลย จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่หน้า Customize Installation ไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นครับ กด Install ที่อยู่บริเวณล่างขวา เพียงเท่านี้เนี่ยก็เป็นอันติดตั้งเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับก่อนจะเข้าเกมเนี่ยก็อย่าลืมที่จะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Thunder Bear เพื่อทำการมุด VPN นะครับไปที่ New Zealand ซะก่อน วิธีการเนี่ยก็จะเหมือนกันกับตอนที่ผมแนะนำในแพลตฟอร์ม iOS เลย นั่นก็คือตอนแรกเนี่ยตัวแอปพลิเคชันจะเซตเป็น United States ก่อนนะครับ ให้เราเนี่ย search หาประเทศ New Zealand จากนั้นกดที่ชื่อประเทศนะครับ ตัวแอปเนี่ยก็จะทำการมุด VPN ให้ ซึ่งถ้าทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แผนที่ก็จะทำการเปลี่ยนจากสีเทาไปเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่าเราเชื่อมต่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ให้เข้าไปที่ตัวเกม Pokemon TCG Pocket เพื่อทำการดาวน์โหลด patch ได้เลย ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งวิธีครับ นั่นก็คือการสมัคร Gmail ของ New Zealand นะครับ เพื่อที่จะได้ดาวน์โหลดเกมบน Play Store ได้ เวลาที่มีอัปเดตเนี่ยก็อัปเดตบน Play Store ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปหาไฟล์ให้ยุ่งยากเหมือนกันกับวิธีแรกนะครับ แต่วิธีนี้ก็อาจจะยุ่งยากกว่าวิธีแรกด้วยเช่นเดียวกัน ขั้นตอนแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องมุด VPN ด้วยแอป Thunder Bear ซะก่อน จากนั้นกดเข้ามาที่ Play Store ครับ เลือกโปรไฟล์ที่อยู่บริเวณมุมบนขวา แล้วก็เลือกเพิ่มบัญชีใหม่นะครับ ซึ่งพอเข้ามาสู่หน้าลงชื่อเข้าใช้งานเนี่ย เราจะไม่ใส่อีเมลเดิมที่เรามีอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะสร้างอีเมลใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะสร้างอีเมลใหม่นะครับ ก็เช็คดูอีกทีให้เรียบร้อยว่าเราต่อ VPN ไปที่ New Zealand หรือยัง เพราะถ้าสุดท้ายเราไม่ได้ต่อ VPN ไปที่ New Zealand เนี่ย Gmail ที่เราจะสมัครใหม่ มันก็จะยังคงเป็น Gmail ของไทยอยู่ดี แต่ถ้ามั่นใจว่าต่อแล้วก็กดสร้างบัญชีใหม่ได้เลยครับ กรอกทุกอย่างตามขั้นตอนที่กำหนด โดยหลังจากที่เราทำการสร้างอีเมลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมล็อกอิน Gmail นั้นใน Play Store ด้วย ขั้นตอนต่อมาให้เราไปที่ตั้งค่าสมาร์ทโฟน แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันกับการแจ้งเตือน จากนั้นนะครับหา Google Play Store ครับ และลงมาข้างล่างจะมีเมนูที่เก็บข้อมูลอยู่ ให้เราเนี่ยกดล้าง cache แล้วก็ล้างที่จะเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อที่เวลาเรากดเข้าไปใน Google Play Store ในครั้งถัดไปเนี่ย มันจะได้ไม่จำว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้ Google Play Store ของไทยอยู่ และถ้าก่อนหน้านี้นะครับเราล็อกอิน Gmail ของ New Zealand ไว้ การกดเข้าใช้งาน Play Store ในครั้งถัดไปเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Play Store ของ New Zealand ในทันที วิธีการเช็คก็จะคล้ายๆกันกับของ iOS นะครับ นั่นก็คือ search หาเกม Pokemon TCG Live ซึ่งถ้ามีนะครับ store ของเราเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนมาเป็น New Zealand แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็น่าจะหมายความว่าน่าจะเป็น store ไทยอยู่ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ store ไทยเนี่ยจะยังไม่มี Pokemon TCG Live และไหนๆนะครับเราก็เข้ามาในโซนของ New Zealand แล้วสำหรับใครที่อยากลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับหลังจากที่ดาวน์โหลด Pokemon TCG Live เป็นที่เรียบร้อย แน่นอนเลยครับว่าอีกหนึ่งเกมที่เราจะต้องดาวน์โหลดมาเล่น นั่นก็คือ Pokemon TCG Pocket นั่นเอง กด search หาได้เลยครับ ตัวเกมเนี่ยจะโชว์ขึ้นมาให้เราเนี่ยทำการกด install ซึ่งถ้าสามารถ install ได้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ แต่ถ้ามันขึ้น pre-register นั่นหมายความว่าระบบเนี่ยมันยังจำว่า Gmail เก่าของเราเนี่ยทำการลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้ใน Google Play Store ไทยนะครับ ให้เราเนี่ยทำการ log out Gmail เก่าออกนะครับ แล้วก็ทำการ clear cache Google Play Store อีกครั้ง แล้วก็ลองดูครับ รอบนี้เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สามารถที่จะ install ได้ตามปกติแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับหากใครที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้เรารู้สึกว่ามันยุ่งยากจังเลยจริงๆเนี่ยจะยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายตัวเกมเนี่ยก็จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในโซนบ้านเราในช่วงวันที่ 30 ตุลาคมอยู่ดี เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยสำหรับใครที่คันไม้คันมืออยากจะลองเล่นก่อนใครเพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้วิธีตามที่ผมบอกไปเพื่อมุดไปเล่นที่ New Zealand ก่อนได้นะครับสุดท้ายหากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
We can all.